สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์ก็มานะครับพักผ่อนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของวิวทะเลที่สวยงามนะครับ ทางด้านหลังของพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับ เห็นไหมฮะพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็คือบรรยากาศของทะเลสวยงาม แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของพี่หมีตอนนี้นะครับพระอาทิตย์นะครับเพิ่งขึ้นมานะครับ ก็ไออุ่นจากพระอาทิตย์นะครับทำให้เรานั้นเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะครับ แล้วก็มีกำลังแล้วก็มีพลังนะครับที่จะสร้างสรรค์นะครับคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ใหม่ๆนะครับในปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแล้วครับเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับปีนี้เนื้อหาของโซลาร์เซลล์จะเข้มข้นขึ้นนะครับนอกจากภาคการเกษตรแล้วพี่หมีก็จะนำเอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาสอนว่าวิธีการประยุกต์ใช้โซลาร์เซลล์ในการนำไปใช้กับไฟบ้าน ใช้กับตู้เย็นใช้กับหลอดไฟ ใช้กับโทรทัศน์ทำยังไง ใช้กับปั๊มน้ำทำยังไงนะครับแล้วพบกันนะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็ขออวยพรนะครับให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับคิดหวังสิ่งใดคิดทำโปรเจกต์ใดปีนี้ก็ขอให้นะครับสมหวังสมปรารถนาทุกประการครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนครับ ความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โตครับ ขอเพียงแค่เรามีความสุขเล็กๆในทุกๆวันก็พอครับ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ พวกเรากลุ่มคนรักโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรจะจับมือกันและสู้ไปด้วยกันครับ